วิธีการตั้งค่า Digital Door Lock รุ่น TK-702 นะครับสัมผัสหน้าจอขึ้นมาครับ จากนั้นเข้าโหมดตั้งค่ากดดอกจันสี่เหลี่ยมครับ
Enter master information.
ตัวเครื่องจะให้ยืนยันรหัสแอดมินนะครับ ค่าโรงงานก็จะเป็น1ถึง6นะครับ ตามด้วยสี่เหลี่ยมครับ
Enter admin password.
จากนั้นเครื่องก็จะให้ใส่รหัสแอดมินใหม่นะครับ ลูกค้าสามารถใส่รหัสตรงนี้เป็นของลูกค้าได้เลยนะครับ 6 ตัว ตามด้วยสี่เหลี่ยมครับ
Enter again.
แล้วก็ยืนยันรหัสอีกรอบหนึ่งครับ
0 0 1. Successful.
เรียบร้อยแล้ว ก็
Select the number key for next step.
มันจะอยู่ในเมนูตั้งค่านะครับ ข้อ 1 ข้อ 2 ข้อ 3 ข้อ 1 ก็จะเป็นการตั้งค่าระบบครับ ข้อ 2 เป็นการเพิ่มแอปพลิเคชันนะครับ ข้อ 3 ก็จะเป็นการตั้งค่าระบบกลไกมอเตอร์อะไรพวกนี้ครับ ทีนี้ลูกค้าต้องการจะเพิ่มลายนิ้วมือก็เลือกข้อ 1 ครับ add user ครับ ข้อ 1 ข้อ 1 ก็จะเป็น เพิ่มลายนิ้วมือนะครับ ข้อ 2 เป็นรหัส ข้อ 3 เป็นการ์ด ถ้าเกิดไม่ใช้รหัสแอดมินก็สามารถเพิ่มเป็นรหัสที่ 2 ได้ครับ อันนี้ผมตั้งเป็นสแกนนิ้วให้ดูครับ กดข้อ 1
Enter fingerprint. Enter again. Enter again.
ยกวางนิ้วประมาณ 8 ครั้งนะครับ
Enter again. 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 0 1
เมื่อเพิ่มลายนิ้วมือเสร็จ
0. Successful.
เครื่องก็จะมี
Enter fingerprint.
เสียงพูดว่า 0 1 0 อะไรเงี้ยครับ ก็จะเป็นบอก ID ที่ 0 0 0 1 0 อะไรประมาณนี้ครับ ถ้าเกิดลูกค้าเพิ่มนิ้วมือที่ 2 ไปอีก มันก็จะรันไปเรื่อยๆเลยครับ อันนี้ตัวเครื่องจะตั้งสูงสุดได้ 90 ผู้ใช้งานนะครับสำหรับ User แล้วก็จะตั้ง แอดมินได้อีก 9 ผู้ใช้งานนะครับ แอดมินกับ User ต่างกันตรงที่แอดมินจะสามารถเข้าโหมดตั้งค่าได้ User จะใช้เพียงเปิดได้อย่างเดียวครับ
Enter master information.
นะครับต้องการจะเข้าโหมดตั้งค่าก็กด ดอกจันสี่เหลี่ยมแล้ว
Select the number key for next step.
ตามด้วยรหัสแล้วก็สี่เหลี่ยมนะครับ ก็จะเข้ามาในโหมดเหมือนเดิม แต่ถ้าเกิดลูกค้าไม่กดดอกจันสี่เหลี่ยมแล้วใส่รหัสเลยตามด้วยสี่เหลี่ยม ก็จะเป็นการปลดล็อกธรรมดาครับ จะไม่ได้เข้ามามีโหมดพวกนี้ สมมติผมต้องการจะ เพิ่มแอดมินอีกก็เลือกเป็นข้อ 4 ครับ ต้องการให้นิ้วของผมเนี่ยเป็นแอดมินด้วยก็เลือกเป็นข้อ 1
Enter fingerprint.
จากนั้นก็แตะนิ้วเหมือนเดิมครับ ประมาณ 8 ครั้ง
Enter again. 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 Enter again.
แต่จนสังเกตดูจะมีไฟสีเขียวขึ้นต
0 0 2. Successful.
รงบริเวณสแกนนิ้วนะครับ
Enter fingerprint.
ทีนี้จะเพิ่มการ์ดก็กดดอกจันย้อนกลับมาครับ เข้าเป็นข้อ 3 ครับ โหมดการ์ดตามหน้าจอที่ขึ้นได้เลยครับ
Swipe the card.
จากนั้นก็แตะการ์ดบริเวณเลข 5 ครับ
0 0 3. Successful.
ตัวนี้จะเป็น แอดมินก็
Swipe the card.
จะเป็น ID ที่002 003 002 ก็จะเป็นนิ้วที่ผมเพิ่มเข้าไปใหม่ครับ003 ก็จะเป็นการ์ด เดี๋ยวลองกลับไปหน้าหลักดูนะครับ
Select the number key for setting exited.
กรณีปลดล็อกเลยก็แตะการ์ดได้เลยครับ ตัวเครื่องก็จะปลดล็อกเลยแต่ถ้าเกิด
0 0 3.
ต้องการจะเข้าโหมดมาในเมนูตั้งค่า
Unlock.
นะครับ ตัวเครื่องก็จะมีเวลาหน่วงประมาณ 5 วินะครับ ก็แตะจอ กดดอกจันสี่เหลี่ยม
Enter master information.
ยืนยันแอดมินด้วยวิธีไหนก็ได้ครับ จะเป็นนิ้วการ์ดหรือว่ารหัสที่เราตั้งไปนะครับ
Select the number key for next step.
ก็เลือกเป็นข้อ1ครับ ตั้งค่าระบบ ก็เลือกใช้งานดูครับ จะเป็น add user หรือว่าจะเป็น add admin โอเค เรียบร้อยครับ